ไมพายุไต้ฝุ่นระดับนี้ถึงพัดมาไม่ถึง สปป.ลาว ภัยพิบัติแบบนี้แทบไม่เคยเกิดขึ้นใน สปป.ลาว ท่านทราบไหมครับว่ามีอะไรที่เป็นตัวช่วย ท่านทราบไหมครับว่าเพราะอะไร พายุที่พัดถล่มเวียดนาม พายุยางิ ซึ่งเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นที่พัดถล่มเวียดนาม เมื่อสัปดาห์นี้เป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีความเร็วเกินกว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดเข้าถล่มเวียดนามเกิดความเสียหายมากมาย แต่สังเกตไหมครับว่าทำไมพายุไต้ฝุ่นระดับนี้ถึงพัดมาไม่ถึง สปป.ลาว และพัดมาไม่ถึงประเทศไทย มีคำพูดหนึ่งว่าพายุเกิดในทะเลแต่ตายในเทือกเขา เนื่องจากพายุก่อตัวในทะเล แต่เวลาพัดเข้าหาฝั่ง ถ้ามีเทือกเขาขวางกั้น ก็จะหมดฤทธิ์กลายเป็นพายุที่เป็นพายุแค่ดีเปรสชันก็คือพาฝนมาตก มีเทือกเขาหนึ่งซึ่งอยู่ระหว่างชายแดนเวียดนามกับลาว คอยทำหน้าที่เป็นปราการขวางกั้นพายุไต้ฝุ่นหลาย ๆ ลูก เป็นปราการธรรมชาติที่ขวางกั้นพายุมาแล้วนับไม่ถ้วน ไม่ว่าพายุจะแรงแค่ไหน พอพัดมาเจอเทือกเขานี้ ก็จะอ่อนแรงลงกลายเป็นแค่ดีเปรสชันทำให้ฝนตก นั่นก็คือเทือกเขาอันนาม ลาวเรียกว่าสายภูหลวง ในภาษาเวียดนามจะเรียกว่าสายเจียงเซิน ออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ เทือกเขานี้มีความยาวถึง 1,100 กิโลเมตรตั้งแต่เหนือจรดใต้ ตั้งแต่ชายแดนของเวียดนามกับลาวจนกระทั่งไปถึงชายแดนของกัมพูชา และมียอดเขาสูงสุดที่คนลาวรู้จักดีคือภูเบี้ย ยอดภูเบี้ยนี่สูง 2,819 เมตร ซึ่งสูงกว่าดอยอินทนนท์ยอดเขาที่สูงที่สุดในไทยถึง 300 เมตรนะครับ และมียอดเขาที่สูงเกิน 1,000 เมตรขึ้นไปอีกหลายยอด เทือกเขาอันนามนี้ภาษาอังกฤษเรียกอันนามคอร์ดิเลราผมจะเรียกรวมว่าเป็นเทือกเขาอันนาม เทือกเขานี้คือเทือกเขาที่ขวางกั้นความแรงของพายุไต้ฝุ่น ลูกแล้วลูกเล่าที่พัดเข้าถล่มเวียดนาม จนไต้ฝุ่นนั้นอ่อนแรงลง จนกลายเป็นพายุดีเปรสชันนำพาซึ่งฝนมาตกในเขตประเทศลาวและประเทศไทย เทือกเขาอันนามเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่ง ระหว่างเวียดนามกับลาว และเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลายสายในประเทศลาว เทือกเขาอันนาม ดูจากภาพจะเห็นว่าพายุพัดเข้ามาจะถูกชะลอขวางกั้นไว้โดยเทือกเขาอันนามทำให้ความแรงของพายุเบาลง จนกลายเป็นคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อลาวและประเทศไทย